มาอัปเดตบักอื้อเด้อครับ บักอื้อจากบ่าวแมค เพิ่นเอาพันธุ์มาจาก สปป.ลาว เห็นหน่วยเริ่มส่ำกำปั้นแล้วครับหน่วยนี้ เป็นหน่วยกลมกลม มันใหญ่มาเต็มที่ก็สิเป็นหน่วยคือบักชมพู่มาจากนะครับ หน่วย หน่วยนั้นคือสิบ่ใหญ่ดอก เป็นสีเหี่ยวเหี่ยวแล้ว <laughs> มื้อนั้นมาถ่ายเบิ่งมีอยู่สองหน่วย แต่ว่าหน่วยนี้ขึ้นมาใหม่ นี่ก็กำลังจ่อหน่วยอยู่ครับ เอา เอาเบิ่งสิเป็นหน่วยจั่งใด แต่ว่าตอนนี้เริ่มเป็นกลมกลมแล้ว
เปิดพัดลมเบิดคืนเบิดวันลูกมาให้จุ่มจุ่มอยู่พัดลม
เอาหนาวปานนี้ก็เปิดพัดลมซะบ่
เปิดแล้วมันงาม
<laughs>
แต่ปวดหัวห่มของคุ้มเฉยแล้ว
เออ
เปิด
เบิ่งผู้เฒ่ารดสวน <laughs> ปลูกได้จักมื้อแล้วบักถั่วม่วนนี่แม่ใหญ่
ไปคิดมือเลยเด้
ม่วนเพิ่นปลูกก่อนก็เก็บขายละ
โอ้ยขายเงินหลายร้อยเติบเลยเด้
<laughs>
พอได้ไปหาหมอ ถือพอกัน ยังเติบเลย
อืม อันนี้บักอื้อ หน่วยมันสิเป็นแนวใดบุนี่ ออกมาเป็นหน่วยมันจั่งสิจัก
จ้ะ
บักอื้อสีทองบ่
สียังแนวจ้าของเพิ่น <coughs> แนวอะ
มันเอามาทีหลังสีทองนะ
เอาไหนมันจะใส่แล้ว
พู้นล่ะมาแต่ลาว
ยินเสียงเขาแขกเขาแขกคือจะเลยใส่
อันนี้ผักกะจ้อนบ่
ไปจอดพัก
กาดหิน
ที่พักแต่ที่ข่อยแล้ว
ผักชีลาว
คน
พืชผักสวนครัว พอได้กินพอได้อยาก บักโมนั่นบ่เป็นท่าแล้วล่ะ <laughs>
มีเป็นแนวข้อในห้าในสิบ เขาถือกับซ้ายเขาคอกับให้
อืม <laughs> ผู้ใดอยากกินซื่อซื่อก็มาขอเอา
คนก็ขอเอา ให้ขอถึงถือ เที่ยวข้าวว่าไปเจ้าหมงโม่ไปเจ้าผักกาดเจ้าหมงถั่วรวมกัน
<laughs>
<laughs> เก็บเอาเองทำได้
อืม พ่อใหญ่รดอยู่ทางพู้นบ่
เราว่าเราหดอยู่ผมแน่ หดอยู่เมื่อไรแล้วไปสอบอยู่
แบ่งโซนกันว่าซะ
เราบ่เห็น
โซนไผโซนมัน
เออ
อืม
นี่
เก็บไปขายบ่แม่ใหญ่
ไปขายตัว
<laughs> ขายมัดละจักบาทล่ะ
สิบบาท
ถั่วแล้ว
เบิดทวดมันแล้วบ่มีมันบ่ใหญ่ ตูนสางคั่วบ่ได้ฉีดยาฉีดบานได้เถื่อ
แต่ว่าได้เก็บซุมื้อ
เก็บคู่มือ
ได้มื้อใดจักมัดเอาไปขาย
หามาบ่ว่าน
อ๋อ มื้อนี้สิได้จักมัดล่ะคิดว่า
ที่ซื้อ บ่มีนี่เดี๋ยวเท่านี้ มันสาวาด เอามือลูกมันถือก็ควร ย่านฟานตัวมาถือเอา
แต่ว่าก็พอได้ขายอยู่เนาะ
อืม
บ่ได้ไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ว่าซั้น
บ่ เจ้าเขาก็บ่ถือเอาผัวเขาไปตลาด ตีส่งแถวแล้ว
แต่ว่ายามนี้ก็ผักถูกเนาะ
อืม จ้อมันไปขายหลายแค่มันมันปลูกหลาย
ผู้ใด ผู้ใดก็ปลูกแต่ผักว่าซั้นซะ
จ้อมันปลูกมันเอาไปส่ง ได้หกสิบเจ็ดสิบกิโล
โอ้ แสดงว่าปลูกหลายเติบติหนิ
โอ้ยสามให้น่ะ มันบ่ปลูกแนวอื่นมันปลูกก็บ่ครัว
ปลูกถั่วอย่างเดียว
บักโม่มันบ่ปลูกมันเอาใจง่าย
<laughs>
อืม
บักโมมันต้องใช้สารเคมีหลายบ่
ใช่แล้ว ไอ้ทน ไอ้สาวาด
ได้ซาวบาทว่าซั้น <laughs>
บ่มี